ธนบัตรเลขกระจกคืออะไรรับซื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับธนบัตรเลขกระจกนะครับก็ดูง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนเรามองกระจกแล้วมันสะท้อนกันนะครับเหมือนธนบัตรใบนี้นะครับหมายเลข627นะครับ7767726นะครับก็คือเหมือนกับกระจกนะครับ627นะครับอันนี้ก็627แล้วก็77เห็นไหมครับแบบนี้คือธนบัตรเลขกระจกนะครับธนบัตรเลขกระจกผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่า อาจจะมีราคาเกินหน้าธนบัตรแหละแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมไม่มีออเดอร์ลูกค้าเกี่ยวกับ ธนบัตรเลขกระจกนะครับยังพบเจอบ่อยนะครับเหมือนใบนี้ผมก็พบเจอด้วยตัวเองนะครับกดตู้ ATM นะครับแล้วก็ได้มานะครับ ธนบัตรเหรียญที่ผ่านมือผมก็จะเช็คตลอดนะครับก็พอเจอเลขกระจกนะครับก็คือเก็บไม่ได้ใช้นะครับก็คือ เก็บได้นะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้รับซื้อเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเลขที่รับซื้อเป็นแบบนี้นะครับถ้าใครเจอเลขแบบนี้รับซื้อนะครับ ธนบัตรทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดเจอเลขสวยๆแบบนี้เลขหลักล้านนะครับ20 บาทธนบัตร20 บาทเลขนี้5 ล้านนะครับเลข5 ล้านแบบนี้รับซื้อนะครับแต่ก็คือขึ้นอยู่กับสภาพนะครับธนบัตรเลขหลักล้านราคา จะไม่สูงมากเหมือนกับธนบัตรเลขตองนะครับธนบัตร เลขหลักล้านเนี่ย ราคาเล่นกันหลักร้อยถึงหลักพันเท่านั้นเองนะครับส่วนเลขตองเล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับถ้าเป็นธนบัตรเลขตองตอง1ตอง2ตอง3ตอง4ตอง5ตอง6ตอง7ตอง8ตอง9นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตอง0แบบนี้นะครับ ตอง0ตองก็คือเลขเหมือนกันทุกตัวนะครับตอง0ก็จะเป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับธนบัตรตัวอย่างก็จะอยู่ที่ รับซื้อใบละ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับก็มีสอบถามกันเข้ามานะครับก็เลยมาทำคลิปสั้นๆอธิบายแล้วกันนะครับว่าธนบัตรเลขกระจกเนี่ยยังพบเจอกันบ่อยผมไม่ได้รับซื้อนะครับเก็บได้นะครับอนาคตเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะนิยมกันมากแค่ไหนนะครับก็เจอก็เก็บแล้วกันนะครับเหมือนผมเจอผมก็เก็บนะครับกดตู้ ATM ได้ผมก็เก็บนะครับก็เก็บเป็นเงินออมเป็น ของสะสมนะครับที่ก็เก็บได้นะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวก็คือผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าถ้ามีแบบนี้รับซื้อนะครับ เลขหลักล้านแบบนี้นะครับรับซื้อส่งรูปมาดูได้เลยนะครับ